นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความรู้จักบริษัทอินดีมกันก่อนนะครับบริษัทอินดีมเนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นธุรกิจที่จัดจำหน่ายสินค้าผ่านระบบดิจิตอลแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับเป็นธุรกิจที่เรียกได้ว่าเป็นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการจัดสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับเป็นการทำธุรกิจออนไลน์ประชาสัมพันธ์ออนไลน์และรับเงินแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพราะว่ามีการโอนเงินเข้าทุกๆวันศุกร์นะครับของพี่ๆสมาชิกนะครับแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ถูกสร้างขึ้นโดยคนไทยนะเราจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมอินดีมมันอินเตอร์ไฮเทคขนาดนี้นะครับต่างชาติหรือเปล่าเป็นธุรกิจของต่างชาติหรือเปล่าเป็นธุรกิจของคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอินดีมเนี่ยมีความหมายไหมครับอินดีมเนี่ยเป็นชื่อของบริษัทนะครับได้รับแรงบันดาลใจจากคำสามคำนะครับคำแรกคือคำว่า innovation นะครับ innovation เนี่ยคือคำว่านวัตกรรมนั่นเองเราได้นำเทคโนโลยีนะครับเรื่องของการพัฒนาเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่ล้ำสมัยที่เขาเรียกว่าติดเทรนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเรามีการอัปเดตกันตลอดนะครับอะไรดีนะครับอินดีมก็ว่าดีนะฮะเรานำมาใช้มาพัฒนาระบบของเรานะครับให้สินค้าออกมาดีที่สุดให้ระบบการทำงานนะครับของพี่ๆสมาชิกออกมาง่ายและสะดวกที่สุดนะครับรวมไปถึงเรื่องของระบบการชำระเงินนะฮะก็สะดวกสบายนะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถเป็นสมาชิกอินดีมได้นะครับอ่าอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าดีไซน์ครับตัว ดี อี นะของคำว่าอินดีมนะครับดีไซน์คือการออกแบบครับการออกแบบนี้หมายถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์สินค้านะครับรวมไปถึงการออกแบบแผนรายได้นะครับเราจะเห็นว่าแผนรายได้ของอินดีมมีช่องทางโบนัสเยอะมากๆมีโปรโมชั่นเยอะมากๆนะครับเราออกแบบทุกอย่างเนี่ยผ่านเงื่อนไขของเขาเรียกว่าสคบนะครับได้รับการอนุมัติจากจากทางสคบนะครับแล้วก็ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อินดีมเป็นธุรกิจถูกกฎหมายนะครับใครที่ยังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยอินดีมเป็นธุรกิจที่เปิดจริงหรือเปล่าทำได้จริงหรือเปล่าจ่ายเงินจริงหรือเปล่าสำเร็จจริงหรือเปล่าย้ำตรงนี้นะครับพูดอีกครั้งให้ฟังชัดๆนะอินดีมถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรารู้ว่าใครเป็นผู้บริหารเราจะรู้ว่าอ๋อเออคนระดับนี้มาเป็นผู้บริหารให้บริษัทของเรามันต้องถูกกฎหมายแหละนะครับอีกหนึ่งคำคือคำว่า Empire ครับ Empire คือคำว่าอาณาจักรโดยผู้บริหารของเราครับมีจุดประสงค์ที่ต้องการขยายโอกาสความสำเร็จ ขยายโอกาสการปลดหนี้ให้กับคนไทยทั่วทั้งประเทศนะครับทุกวันนี้ครับ เราคาดหวังว่าคนไทยทุกคนเนี่ยจะรู้จักทำความเอ้ยทำความรู้จักบริษัทอินดีมและสามารถปลดหนี้ได้จากการทำธุรกิจอินดีมแต่ปัจจุบันครับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็เป็นสมาชิกอินดีมมามากมายนะครับมีหลายประเทศด้วยกันไหมครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมันนะครับรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างลาวกัมพูชาพม่านะครับแล้วก็มีที่พี่น้องที่จีนด้วยพี่น้องที่อังกฤษนะครับเรียกได้ว่าสมาชิกอินดีมเนี่ยมีอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับนั่นคือที่มาของคำว่าแพลตฟอร์มออนไลน์นั่นเองเราไม่ได้จำกัดธุรกิจนี้ให้คนไทยเท่านั้นเราจำเราเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการ ทำธุรกิจดีกว่านะครับใครอยากทำอินดีมอยากสำเร็จมาสมัครอินดีมได้เลยอยากหาข้อมูลอินดีม search Google ก็เจอนะครับมีหลายช่องทางมากๆเลยที่อินดีมได้ลงสื่อไว้นะครับทีนี้เนี่ยเราพูดถึงบริษัทนะครับเราได้รู้ว่าอินดีมเป็นธุรกิจที่จัดจำหน่ายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์คนที่เป็นคนก่อตั้งนะครับเป็นคนที่ทำให้อินดีมเกิดขึ้นมาประสบความสำเร็จเข้าสู่ปีที่สี่อย่างมั่นคงเนี่ยก็คือคุณอัครรัตน์นิติพลนะครับหรือคุณก้องนั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยไม่เคยเอาสำหรับหลายๆคนนะผมเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเคยเจอคุณก้องอยู่แล้วคุณหน้าคุณตาคุณก้องผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเพราะว่าคุณก้องเนี่ยเป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับรายการนี้คนติดตามหลักล้านนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของรายการก้องสตอรี่ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจเยอะแยะมากมายคอนเทนต์ดีๆบนโลกออนไลน์นะครับสามารถติดต่อเออสามารถติดตามได้นะครับในรายการชื่อดังสองรายการนี้นะครับแต่อีกหนึ่งบทบาทที่หลายคนไม่รู้ครับคุณก้องเป็นนักธุรกิจที่เก่งและมีวิสัยทัศน์ดีมากๆในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์และคุณก้องนะครับเป็นประธานนะครับและผู้บริหารบริษัทอินดีมกรุ๊ปเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในผู้บริหารที่ร่วมก่อตั้งบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะไม่ใช่ brand ambassador นะฮะเราไม่ได้จ้างคุณก้องมาเป็นพรีเซนเตอร์แต่คุณก้องเนี่ยเป็นคนที่ก่อตั้งอินดีมขึ้นมาด้วยตัวของท่านเองนะครับเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ทางด้านการบริหารสูงมากๆนะครับและเป็นคนที่จับธุรกิจอะไรธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จนะฮะและคุณก้องเนี่ยก็ยังเป็นผู้บริหารของบริษัทอินดีมกรุ๊ปด้วยนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนรู้อยู่แล้วแล้วคิดว่าทุกคนเนี่ยเข้ามาทำความรู้จักอินดีมเพราะคุณก้องอยู่แล้วนะครับ แต่นอกจากคุณก้องอัครรัตน์นิธิพลแล้วเนี่ยทางบริษัทอินดีมก็ยังมีผู้บริหารที่เก่งและมีความสามารถอีกสี่ท่านด้วยกันนะครับผมอาจจะเล่าชีวประวัติของแต่ละท่านเนี่ยไม่ครบถ้วนนะฮะแต่ก็อยากจะให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยได้ทำความรู้จักผู้บริหารของเราไว้นะครับคนแรกนะครับมีบทบาทสำคัญมากๆในเรื่องของการเงินเรื่องของกฎหมายเรื่องของภาษีนะฮะในการจัดตั้งบริษัทอินดีมกรุ๊ปคนแรกก็คือหม่อมหลวงพอยศกัลยาณวงศ์นะฮะหรือหลายท่านรู้จักกันในนามของคุณตรงนั่นเองคุณตรงเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้บริหารของบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับมีประสบการณ์ในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทชั้นนำทั่วประเทศไทยประสบความสำเร็จหลักร้อยล้านมาแล้วนะครับบริษัทที่คุณตรงให้คำปรึกษาบริษัทนั้นปังทุกที่นะปัจจุบันนี้ครับคุณตรงนะครับเป็นผู้บริหารของบริษัทอินดีมกรุ๊ปคอยให้คำปรึกษาคอยดูแลเรื่องของการเงินให้กับพี่ๆสมาชิกคอยดูแลเรื่องของข้อกฎหมายการจะจัดตั้ง โปรโปรโมชั่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือการจะจัดทำตัวเขาเรียกว่าอะไรแผนรายได้ต้องผ่านการอนุมัติจากทางกรมคุ้มครองผู้บริโภคนะครับหรือผ่าน ได้รับการอนุมัติจากสคบนั่นเองเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยคนตรงเป็นคนดูแลทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องของภาษีของบริษัทด้วยนะครับมีคำมีการแนะนำนะครับพี่ๆสมาชิกที่ เป็นมนุษย์เงินล้านนะครับที่มีเรื่องของการเสียภาษีก็สามารถขอคำแนะนำจากทางบริษัทได้นะครับคุณตรงเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์ตรงเลยนะครับอีกหนึ่งท่านก็คือคุณโจ้นะครับสมภพปั้นศรีนะฮะคุณโจ้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อ connection ของเมืองไทยเลยนะครับเป็นคนที่มี partner หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจเยอะมากๆเป็นคนที่ทำให้การเป็นสมาชิกอินดีมการซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์มันง่ายสะดวกสบายจนทุกวันนี้นะครับคุณโจ้เนี่ยเป็นคนที่มี partner ธุรกิจเยอะมากๆได้นำเรื่องของอ่า เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะฮะการชำระสินค้าผ่านบัตรเครดิต คิว อาร์ Code ต่างๆรวมไปถึงระบบการขนส่งนะฮะโลจิสติกที่ส่งขนส่งสินค้านะครับคุณโจ้เป็นคน deal partner เราจะเห็นว่าใครก็ตามที่เคยเข้าไปดูในส่วนของเว็บพันล้านหรือเว็บถูกดีนะครับจะเห็นว่าสินค้าของอินดีมไม่ได้มีแค่อาหารเสริมหรือสกินแคร์เรายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับที่เรียกได้ว่ารับ partner จากที่อื่นมากระจายสินค้าในธุรกิจของเรานะครับพี่ๆสมาชิกเองเนี่ยใครที่มีธุรกิจก็สามารถนำธุรกิจของตัวท่านเองเนี่ยเข้ามาขายในธุรกิจอินดีมได้นะครับอีกหนึ่งคนก็คือคุณโอมครับรวิพัฒน์รวีเผ่าพงศ์คุณโอมนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการนะครับเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจออนไลน์มายาวนานหลายปีนะครับเป็นคนที่ผลักดันให้บริษัทออนไลน์ชั้นนำเนี่ยประสบความสำเร็จหลักพันล้านมาแล้วนะครับคุณโตมองว่าไอ้คุณโอมนะคุณโอมมองว่าการที่เราเนี่ยใช้ประสบการณ์จากการผลักดันธุรกิจออนไลน์มาประสบความสำเร็จทำให้เราสามารถมาปรับใช้กับอินดีมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่พูดว่าอินดีมจะไม่ประสบความสำเร็จผมบอกเลยว่า ถอนคำพูดนะฮะอินดีมเนี่ยมีคนเก่งขนาดนี้รวมกันอยู่ หลักพันล้านเนี่ยการเข้าตลาดหลักทรัพย์นะใครได้ยินข่าวนะอินดีมเตรียมตัวจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ในอีกไม่กี่ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอินดีมประสบความสำเร็จหลักพันล้านแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีคนที่เคยทำสำเร็จมาแล้วอยู่กับเรานะครับคุณโอมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเซเลบริตี้ของบริษัทอินดีมเลยนะครับหลายๆรายการเนี่ยพอรู้ว่าอินดีมประสบความสำเร็จขนาดนี้ในในระยะเวลาแค่สี่ปีก็จึงได้รับการรับเชิญนะครับให้ไปออกรายการชื่อดังมากมายนะครับส่วนรายการมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรอดูกันในสไลด์ต่อๆไปนะครับเรียกได้ว่าคุณโอมเนี่ยเป็นคนที่ใกล้ชิดกับสมาชิกมากๆเวลามีโปรโมชั่นมีแพ็กเกจอะไรใหม่ๆนะครับคุณโอมก็จะไลฟ์บอกพี่ๆสมาชิกอยู่เสมอนะครับใครยังไม่ติดตามฝากไปกดติดตามคุณโอมด้วยนะครับอีกหนึ่งท่านคือคุณแนนนี่ภัทรนันดีรัศมีครับหลายๆคนมองว่าเฮ้ยคุณแนนนี่เนี่ยชื่อคุ้นๆนะฮะใช่แนนนี่เดียวกันหรือเปล่านะถ้าเกิดแนนนี่ที่คุณหมายถึงคือแนนนี่เกอรี่เบอรี่ผมบอกเลยว่าใช่นะครับเธอคือคนนั้นครับคุณแนนนี่เกอรี่เบอรี่ครับแต่ว่าวันนี้เธอไม่ได้มีบทบาทในส่วนของการร้องเพลงหรือการเป็นนักแสดงนะครับคุณแนนนี่อยู่ในบริษัทอินดีมในบทบาทของที่ปรึกษานะครับและเป็นหนึ่งในผู้บริหารหญิงเดี่ยวของเรานะครับคอยให้คำปรึกษาผู้นำมากมายคอยพัฒนาระบบกลางนะครับระบบการเรียนรู้ของบริษัทอินดีมนะครับคอยให้ความรู้คอยแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะครับคอยแก้ปัญหาให้กับพี่ๆสมาชิกนะครับเรียกได้ว่าฝีมือการบริหารของเธอฝีมือการทำงานในธุรกิจออนไลน์ของเธอเนี่ยสวยไม่แพ้หน้าตาของเธอเลยนะครับอันนี้ก็คือคุณแนนนี่ภัทรนันท์ดีรัศมีนะฮะรวมกันห้าคนนะครับผู้บริหารอินดีมของเราเรียกได้ว่าทรงพลังนะฮะทรงพลังมากๆอยู่ด้วยกันแล้วบริษัทอินดีมต้องปังแน่นอนนะครับโอเคสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับสวัสดีนะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอันนี้คือส่วนของรายการชื่อดังมากมายที่ทำการเชิญบริษัทอินดีมของเราให้ออกไปสู่โลกออนไลน์นะครับเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนไทยทั้งประเทศหรือคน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 ที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับที่ติดตามรายการเหล่านี้มารู้จักบริษัทอินดีมมากยิ่งขึ้นนะครับรายการชื่อดังเหล่านั้นก็คือก้องสตอรี่นะคนที่ ติดตามในส่วนของรายการนี้จะรู้ว่ารายการนี้เป็นรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจนะครับรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับสัมภาษณ์คนดังมามากมายคนที่ประสบความสำเร็จหลักร้อยล้านนะครับคุณท็อปจิรายุเนี่ยเจ้าของ Bitkub ก็เป็น partner กับบริษัทอินดีมด้วยนะครับรวมไปถึงรายการตีสิบเดย์นะครับอ่าตีสิบเนี่ยก็คือคนรู้จักอยู่แล้วเรียกได้ว่าคนไทยอ่ะทุก generation รู้จักรายการตีสิบเดย์รายการเพชรรามาเป็นรายการเกี่ยวกับธุรกิจโดยตรงอยู่แล้วนะครับต้องเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเท่านั้นถึงสามารถไปออกได้นะครับแล้วก็รายการ Today Show เป็นรายการที่น่าสนใจมากๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับคนสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ดูรายการเหล่านี้นะครับไปย้อนดูแล้วพิมพ์คำว่า INDEEM อายุน้อยร้อยล้าน อินดีมก้องสตอรี่หรืออินดีมตีสิบเดย์ก็เจอแล้วนะครับสื่อออนไลน์นะครับสามารถ หาข้อมูลของบริษัทอินดีมได้ผ่านสื่อเหล่านี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวไปว่า บริษัทอินดีมเนี่ยไม่ไม่เพียงแต่จัดจำหน่ายสินค้าของบริษัทอินดีมเท่านั้นเรายังมีสินค้าที่เป็น partner ทางธุรกิจของบริษัทอินดีมกรุ๊ปอีกด้วยนะครับซึ่ง บริษัทที่ผมขึ้นอยู่ณตอนนี้เนี่ยก็เป็นบริษัทที่หลายๆคนเนี่ยพบเห็นตามสื่อทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะไปรู้ว่าสินค้าอินดีมมีอะไรบ้างลองเข้าไปช้อปปิ้งกันดูนะครับในส่วนของเว็บอินดีมแล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์พันล้านนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยผมพูดถึงสินค้านะครับบริษัทอินดีมเป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายสินค้า